ปีนี้ก็ได้เลิกทำนาแล้วนะครับ มีรถมาไถ อันนี้คือแปลงที่เราปลูกแตงโมไปนะครับ อันนี้พอดีแปลงเราน้ำขังอยู่นะครับ ก็เลยต้องทำเป็นนาตมนะครับ ส่วนเจ้าอื่นนี่เขาไม่มีน้ำขังนะครับ เขาก็ทำเป็นนาแห้ง ปีนี้ใช้หว่านเอานะครับ ไม่ได้ หยอดปกติจะหยอดนะครับ อันที่แห้งนี่เขาจะ ปั่นแล้วก็หว่านเลยแล้วก็กบ แต่ส่วนที่นาตมนี่เราจะปั่นไว้ก่อนนะครับ พรุ่งนี้เราถึงจะมาหว่านนะครับ วันนี้ก็ อันนี้แปลงนี้เสร็จแล้วนะครับ ยังเหลืออีกทางนู้นนะครับ ฝั่งนู้นอีกประมาณ3แปลงนะครับ ยังไม่ทำนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวยังไงติดตามกันไว้นะครับ ติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้รู้ว่า มีการแจ้งเตือนนะครับ จะได้ ดูผลงานของเรานะครับ ว่าปีนี้ข้าวจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวข้าวงอกแล้วจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับบรรยากาศนะครับ ตอนเช้า บรรยากาศดีๆนะครับ โอเคครับผม